น้องสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่MoHPK นะครับรายการ HPK นะครับในเกม Minecraft Server Let's Play นะครับ episode ที่2นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้บอกว่าคลิปนี้จะมาสร้างบ้านกันนะฮะ ก็เจอทำเลแล้วนะฮะ ซึ่งตะกี้ผมอัดไปแล้วนะ แต่แม่งมีคนเรียกผมอะทำกูเสียอารมณ์เลย นะฮะ เรียกไปแล้วก็ไม่ใช้ฮะ ช่างเถอะ เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า ซึ่งเมื่อกี้ผมก็แบบ drop ของไว้ เพื่อจะขุดหินไงมาสร้างบ้าน แต่แบบ เรียกก่อนก็เลยคลิปเสีย ไม่เป็นไรอะคลิปนี้มาสร้างบ้านใหม่นะ ก็ขออภัยในคลิปที่แล้วด้วยนะฮะ เป็นครั้งที่2ที่ว่าคลิปมันไม่มีเสียงนะฮะ เราก็ได้ย้ายของนะฮะ จากบ้านเก่านะฮะ มาจากตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะฮะ มีทั้ง หมูหมากไก่ นะฮะ มีที่กว้างสำหรับการสร้างบ้าน ตอนนี้ก็ขอตัดไม้ก่อนนะฮะ ว่าเดี๋ยวมาว่าตัดไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ตัดไม้ ตอนสุดท้ายเสร็จนะฮะ ก็ได้ไม้มาเยอะพอสมควรนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็บองเพชรเยอะอยู่นะฮะ ก็ต้องระวังด้วย หมู spider รู้สึกได้ว่ามี spider อยู่แถวนี้ เดี๋ยวฆ่าหมูก่อน ผมจำได้ว่าตอนผมฆ่ามามันมี sugar cane อยู่แถวนี้นะฮะ เอาเหี้ยฝนตก ฝนตก โอเค เราเจอ sugar cane แล้วนะฮะ ผมจำได้ว่ามันมี2ต้น ซึ่งอีกต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนั้น ใช่ อู้ดาบพังพอดีฮะ ต้องเดินกลับบ้านอย่างเดียวฮะ โอ้ กลางสายฝน เหมือนคนแบบเหมือนโทนี่สตาร์คฮะ ในไอรอนแมนภาคแรกนะฮะ หลอดอาหารใกล้หมดฮะ เราต้องรีบเผา เนื้อย่างเนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ยกินนะฮะ โอเค ระหว่างนี้เราก็รอฮะ ไปปลูกชูการ์เคนนะฮะ ตรงนี้ เรียบร้อยฮะ ส่วนวัวตัวนี้ก็เก็บมันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยทำเป็น รั้วอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้ได้เนื้อหมูมาแล้ว เราก็กินก่อนนะ โอเค ระหว่างนี้เราก็เหลือไม้เมื่อประมาณสัก20 อัน โอเค เราสร้างบ้านไม้แบบเล็กๆก่อนนะฮะ อย่างนี้ถูกไหมเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยว มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากสร้างบ้านตอนฝนตก แต่ข้อเสียที่สร้างบ้านจากไม้ก็มีนะครับก็คือถ้า แบบบ้านโดนไฟอะไรเงี้ยครับไปหมดฮะ เริ่มแล้วเริ่ม อ๋อถึงว่าผมสร้างผิดนี่เอง ตรงนี้มันต้องออกไปฮะ ไปซะเชียวเชียว เอาไว้ว่าเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วก็มาเจอกันอีกทีนะฮะ โอเคตอนนี้เราได้แล้วฮะแล้วก็ ตัวบ้านด้านในเสร็จยังไม่เสร็จฮะคือด้านนอกเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ปิดหลังคาเลย เดี๋ยวต้องจัดการปิดหลังคาเรียบร้อย แล้วทำงานครับ Stone Shovel นะฮะ เพื่อมาขุดดินออกนะฮะ โอเค ทำไมคืนนี้มันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้มันดูเหมือนแบบว่าไม่มีซอมบี้ น่าพอดีเป๊ะฮะ โอ้น่าสงสารวัว เสียใจด้วย โอเคเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะบ้านเรา เอ้าอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ไม่เอานะฮะ ซอมบี้ NPC ซอมบี้ ไม่มีใช้ขวานตีแม่งเลย ปึ๊บ เออใช่ก็ถึงว่าทำไมมันดูแบบว่าแปลกๆ ไอ้เหี้ย NPC วิสายังตามได้มาถึงนี่เหรอ ฮะฮะ ไอ้เหี้ยสไปเดอร์ โอ้โหเล่นเอาขวานเกือบพัง โอเคจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้นะฮะ นะ อะไรวะยังไม่ได้ ขอบอกเลยว่าบ้านคลิปนี้แม่งเสียเวลาการสร้างบ้านเยอะมากนะ ตัวอะไรเนี่ย ไม่เอาไม่อยากตาย ไม่อยากตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ เฮ้ย กระต่ายกระต่ายโอ้ใครก็ได้ช่วยด้วยฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจากใจจริงนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ peace โอ้เพื่อน